สวัสดีครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ ก็วันนี้เปลี่ยนพามาชมงานศิลปะนะครับ ของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะครับ ก็คือเหรียญสุริยภูมิจักรวาลนะครับ ที่ออกแบบโดยอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะครับ อันนี้จัดทำปีเมื่อ 2012 นะครับ ก็คือ เพื่อจัดทำในวาระโอกาสท่านอาจารย์ถวัลย์นะครับ ครบรอบ 73 ปีนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์นี่ก็คือการนำรายได้เนี่ยไปสร้างเป็นกองทุนเพื่อทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและการศึกษานะครับ ผลงานเหรียญสุริยภูมิจักรวาลนะครับ ก็คือเริ่มแรกมาเนี่ยคือถ้าได้เก็บงานศิลปะเนี่ยก็คือจะมีการเก็บเป็นชุดเซตนะครับ ก็คือในชุดเนี่ยนี่นะครับ ก็จะมีถุงนะครับ ถุงกระดาษนี่ก็ดูงานนี่คือแบบพริ้นอย่างดีนะครับ เป็นผลงานที่โอเคมากเลยครับ พรีเมียมมากนะครับ พอมีถุงกระดาษเสร็จแล้วก็ภายในผลงานของท่านอาจารย์นะครับ ก็จะมีใบเซอร์นะครับ ซึ่งใบเซอร์เนี่ยเพื่อแสดงว่าเป็นผลงานท่านอาจารย์โดยที่เป็นการการันตีครับว่าไม่ใช่ของปลอมนะครับ ภายในใบเซอร์นี้ก็จะมีเขียนนะครับว่าเหรียญสุริยภูมิจักรวาลนะครับ อันนี้เป็นเนื้อบรอนซ์นะครับ หมายเลขนะครับ ว่าหมายเลขอะไรนะครับ ผลิตจำนวนเท่าไหร่นะครับ เป็นของพิพิธภัณฑ์บ้านดำนะครับ แล้วก็จะมีลายเซ็นท่านอาจารย์นะครับ อันนี้จะเป็นลายเซ็นที่ท่านอาจารย์เซ็นจริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นผลงานที่ออกแบบมาตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่นะครับ และนอกจากใบเซอร์แล้วนะครับ ก็คือภายในเหรียญผลงานเนี่ยก็จะมีแผ่นซีดีมาให้นะครับ เป็นแผ่นชุดซีดีนะครับ ก็หน้าปกก็จะเป็นรุ่นนะครับ เหรียญสุริยภูมิจักรวาลนะครับ ภาพหน้าปกก็จะเป็นเนื้อทองคำนะครับ ด้านหลังเหรียญเนี่ยก็จะเป็น list นะครับว่าภายในซีดีเนี่ยมีรายละเอียดของอะไรบ้างนะครับ พอเปิดออกมานะครับ ก็จะมีซีดีให้1แผ่นเพื่อที่จะสามารถนั่งดูได้นะครับ นี่นะครับก็คือผลิตออกมาเมื่อปี 2012 นะครับ แล้วก็จะมีเล่มนะครับ เป็นหนังสือเกี่ยวกับเหรียญนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เปิดมาก็จะมีสารบัญนะครับ แล้วก็จะมีประวัติความเป็นมานะครับ ว่าเหรียญสุริยภูมิจักรวาลเนี่ยประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ ต้นแบบเหรียญเลยเนี่ยนะครับ ก็คือ จะเป็นรูปที่ท่านอาจารย์ถวัลย์เนี่ยวาดไว้ในปราสาทนะครับ ของ ประเทศเยอรมันนะครับ กรุง โคโลนนะครับ เป็นปราสาทนี่ ก็คือเป็นปราสาทเก่าแล้วท่านอาจารย์ถวัลย์เนี่ยได้มีโอกาสไปวาดรูป ที่นั่นนะครับ แล้วก็คือท่านก็ได้รับการยกย่องนะครับ จากเจ้าของปราสาทอะไรเงี้ยนะครับ รายละเอียดก็จะมีอยู่ในเล่ม แล้วก็ พลิกกลับมาเนี่ยก็จะ บอกเล่าถึงเรื่องราวว่า ทำไมถึงเลือกรูปภาพนี้นะครับ มาทำเป็นเหรียญนะครับ ภาพเขียนสุริยภูมิเนี่ยมีความหมายว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ก็คือตั้งแต่เรื่องการเลือกใช้วงกลมและสามเหลี่ยมมาเป็น องค์ประกอบ ของรูปลักษณ์และเนื้อหานะครับ เน้นนำไปสู่มรรคาวิถีแห่งการสร้างสรรค์ วงกลมแทนค่าจักรวาลรูปทรงของ ปวงธาตุ ในจักษุวิสัย จุดจบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การแตะขอบสุดของจินตนาการ หากแต่รวมพลังเป็นเอกพานุภาพ อันเป็นเวิ้ง วงอนันตการของความไม่มีที่สิ้นสุด และสามเหลี่ยมคืออะตอมและนิวเคลียสแห่งชีวิตซ่อนเร้นอยู่ภายในปรมาณูของชีวิตที่ว่ายเวียนอยู่ในวัฏจักร จิตรกรออกแบบตาพระราชสัญจกรเป็นตาสุริยะ ประภามณฑลอันแสดงถึงอิทธิฤทธิ์ มหิทธานุภาพเรืองรนของสุริยเทพ ในรูป ทรงนรสิงห์ในท่าเท้านบ บูชาอาทิตย์อาสนะและมือแตะขอบจักรวาล วางไว้บน ลาดของกาลเวลาที่กลืนกินสรรพสิ่ง และตนเองในรูปของสุริยคราส กลืนตะวันเสี้ยวในอุ้งปาก ประดับสองข้างด้วยสัญลักษณ์ของจตุธาตุอันได้แก่ดินน้ำลมไฟ โดยใช้สัญลักษณ์ของช้างแทนดิน นาคแทนน้ำ นกอินทรีแทนลม และราชสีห์แทนไฟ ธาตุทั้งสี่วนเวียน ไหวฟ้อนเป็นจลนภาพอยู่รอบนรสิงห์ ซึ่งแน่วแน่สนิทนิ่งเป็นศักภาพอยู่ตรงกลาง กระหม่อมของกาลเวลาที่กลืนกินสรรพชีวิต เป็นประดุจเฟื่องจักรยนต์ของวิญญาณชีวิต ที่มีทั้งความงามสง่าทรงพลัง และความเคลื่อนไหวของเวิ้งจักรวาล ชีวิตด้วยธาตุทั้งสี่ และบริหารความขัดแย้งของรูปอารมณ์ เสี้ยวตะวันในเขี้ยวคมเวลา ดวงตาของอสูรเขี้ยวคมของจักรวาล และพเนียงเพลิงของกนกทิพย์ เนี่ยนะครับ รูปนี้ก็จะเป็นรูปต้นแบบนะครับ ต้นแบบร่างนะครับ ที่อาจารย์ถวัลย์ได้วาดไว้ที่ปราสาทนะครับ แล้วก็ความหมายนะครับ จะสังเกตว่าผลงานของอาจารย์เนี่ยก็จะแทนธาตุด้วยสัตว์ ต่างๆนะครับ คราวนี้ มาดูที่ตัวเหรียญนะครับ ลืมไปนะครับ ก็คือต่อมาในเล่มนะครับ ถัดจากประวัติเหรียญก็จะมีประวัติของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะครับ แล้วก็จะเป็นรายการนะครับว่า เหรียญเนี่ยผลิตมาเท่าไหร่นะครับ แต่ละชุดเนี่ยนะครับมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ มีทั้งเป็นเซตนะครับ แล้วก็จะมีราคาบอกนะครับ ตอนนั้นที่เปิดให้เช่ากันนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญเนี่ยนะครับ เหรียญทอง เหรียญ เงิน เหรียญบรอนซ์นะครับ แล้วก็จะมีประติมากรรมขนาด 99 เซน ที่อาจารย์ได้ทำมานะครับ จำนวน 9 เหรียญ ก็วันนี้ที่ผมจะนำมาให้ชมก็คือเนื้อบรอนซ์ กับเนื้อเงินนะครับ มาดูเหรียญนะครับ <coughs> กล่องบรรจุเหรียญเนี่ยนะครับ อันนี้คือกล่องบรรจุเหรียญก็ ดูแบบ มีคุณค่ามากเลยนะครับในการเก็บสะสม แล้วทำออกมาอย่างดีนะครับ กล่องก็หนานะครับ แข็งแรง เนี่ยครับ หน้าเหรียญก็หน้ากล่องก็ยังมี การทำตาสัญลักษณ์ไว้บนกล่องด้วยนะครับ เปิดมานะครับ อันนี้ภายในกล่องนะครับ ก็จะ มีชื่อบอกนะครับว่าเป็นเหรียญสุริยภูมิจักรวาลสร้างโดยถวัลย์ ดัชนีเนื้อบรอนซ์ จำนวนการสร้าง 9,999 เหรียญนะครับ ปีพ.ศ. 2555 นะครับ เรามาดูเหรียญกันนะครับ นี่ครับคือเหรียญนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ แล้วก็ดูด้านหลังไปก่อน นะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ เป็นงานที่ละเอียดแล้วก็คมมากเลยนะครับ เห็นเขี้ยวไหมครับ เขี้ยวนี้ก็คมมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ คมมากเลยนะครับ รายละเอียดการทำก็ละเอียด นี่นะครับ การแทนธาตุทั้ง4นะครับ แล้วก็สุริยะที่กลืนกิน โดนกลืนกินนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ อันนี้คือด้านหลังเหรียญ ก็จะมีหมายเลขกำกับเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีปีพ.ศ.มีชื่อผู้สร้างนะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ ลายเซ็นแล้วก็โค้ดนะครับ อันนี้คือเนื้อบรอนซ์นะครับ เป็นไงครับ สวยงามไหมครับ โอเค ถ้าได้เห็นของจริงก็จะเห็นถึงพลังนะครับ ของการออกแบบนะครับ แล้วก็การวางองค์ประกอบนะครับ สีดำนี่ก็คือขับให้เหรียญนี่มีมิติขึ้น ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยก็เป็นประติมากรรมที่เหรียญที่ค่อนข้างจะนูนสูงนะครับ แล้วก็มีการลงสี เพื่อให้มีมิติขึ้นมาอีก ก็ทำให้เกิดความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นผลงานที่สวยงามมากทีเดียวเลยนะครับ ในเรื่องความหมายก็ดีมากนะครับ คราวนี้มาดูเหรียญเงินนะครับ กล่องก็เหมือนกันนะครับ แต่รูปหน้ากล่องก็จะคนละสีนะครับ ถ้าเทียบกัน แต่ละเหรียญก็จะทำหน้ากล่องคนละสีนะครับ เห็นไหมครับ ภายในเหรียญเงินก็กล่องก็จะมีลายสีเงินนะครับ เนี่ยนะครับ โทนสีก็จะออกสีเงินก็จะมีชื่อเหรียญสุริยภูมิจักรวาลนะครับ สร้างโดยถวัลย์ ดัชนีเนื้อเงิน จำนวนการสร้าง 5,555 เหรียญนะครับ ปีพ.ศ. 2555 และนี่คือตัวเหรียญนะครับ ไงครับ สองเหรียญสีแตกต่างกันก็ให้อารมณ์ของสีนี่แตกต่างกันไปเลยนะครับ ความ ความสวยงามนี่ไม่แพ้กันเลยนะครับ ระหว่าง2เหรียญ ถ้าได้เห็นของจริงนี่ก็เหรียญจริงๆก็ น้ำหนักนี่กับ ของเหรียญนี่ก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหนานะครับ นะครับ ถ้าการ ที่จะมีอนาคตถ้าจะมีของปลอมก็ น่าจะผลิตยากอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้ารูปแบบเหรียญลักษณะนี้นะครับ เราต้องทำทั้งกล่อง ทำทั้งหนังสือนะครับ แล้วก็ ใบเซอร์นะครับ นี่นะครับ ความสวยงามของเหรียญสุริยภูมิจักรวาลนะครับ ออกแบบและสร้างโดยอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะครับ ซึ่งผลงานทางด้าน ศิลปะนี่อาจารย์ถวัลย์ก็ระดับโลกนะครับ อันนี้เลยเอามาให้ชม กันนะครับ ว่าเป็นเหรียญที่สวยงามจริงๆนะครับ ถ้าดูถึงความหมายของเหรียญนะครับ ที่เมื่อกี้ผมได้ อ่านบรรยายให้ฟังเนี่ย ก็นี้นะครับ เนี่ยครับ รูปนรสิงห์นะครับ เท้า นรสิงห์ในท่าเท้านบบูชาพระอาทิตย์นะครับ ในอาสนะก็คือชูมือขึ้นนะครับ นรสิงห์ นะครับ และมือแตะขอบจักรวาลเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มือแตะขอบจักรวาลที่เป็นโค้งๆ วางบนลาดของกาลเวลาที่กลืนกินสรรพสิ่งและตนเองในรูปของสุริยคราส อันนี้ก็คือสุริยคราสนะครับ ทางด้านล่างกลืนตะวันเสี้ยวในอุ้งปาก แล้วก็ ประดับสองข้างด้วยสัญลักษณ์ของธาตุ อันได้แก่ดินน้ำลมไฟนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีรูปช้างนะครับ รูปช้างแทนดินนาคแทนน้ำนะครับ อินทรีแทนลม ราชสีห์แทนไฟนะครับ เห็นนาคไหมครับ อันนี้นาค ราชสีห์และนกอินทรีนะครับ แล้วก็จะมีช้างนะครับ อยู่ทั้งสองด้านนะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างจะเป็นลายไทยตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีช้างกับนกอินทรีพญานาคนะครับ ที่ใช้ ศิลปะไทยเข้ามา ออกแบบนะครับ มีลายไทยนะครับ ราชสีห์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นกอินทรีนะครับ นี่นะครับ อาจารย์ก็บอกว่าเปรียบดูเหมือน ฟันเฟือง จักรยนต์ของวิญญาณชีวิตที่มีทั้งความงามสง่าทรงพลัง และความเคลื่อนไหวของเวิ้งจักรวาลชีวิตด้วยธาตุทั้งสี่ และบริหารความขัดแย้งของรูปอารมณ์ เสี้ยวตะวันในเขี้ยวคมเวลา นะครับ ดวงตาของอสูรเขี้ยวคมของจักรวาล เนี่ยนะครับ ดวงตาของอสูรและเขี้ยวคม ของขอบจักรวาลนะครับ ก็ตามความหมายที่ บรรยายไว้ในหนังสือ ประจำ ผลงานนะครับ เพื่อที่ เราจะได้เข้าใจในเรื่องของแนวคิด ในการออกแบบนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ ก็ท่านที่ อาจจะชอบชื่นชอบผลงานศิลปะ แล้วอยากจะ เก็บเพื่อเป็นของสะสมก็ ที่บ้านดำก็น่ายังจะมีอยู่นะครับ ลองติดต่อสอบถามไปดูนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีแล้วก็อาจจะต้องหาจาก นักสะสมที่เก็บผลงานท่านอาจารย์ถวัลย์ไว้นะครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ ก็วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมก็ นำผลงานท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีมาให้ชมนะครับ ก็ถ้ามีข้อติชมก็พิมพ์มาในข้อความ ได้นะครับ แล้วก็ท่านไหนชอบก็ อย่าลืมติดตามก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับ เพื่อ ตอนหน้าผมจะเอาผลงาน ศิลปะหรือของสะสมอะไรมาให้ชมก็ติดตามกันใน EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ